รีวิวรถ ที่เราเห็นล่าสุดนี่เนาะก็คือรถ ฟีโน่เอ้ย Scoopy นี่ทุกคนฮอตสวนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งเลยเนาะ ต่อใหม่บ่อยาก แตกเลย อะไรกันเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะ ไปให้ไปสวนกลับมาสากไปสินะ มื้อนี้เราก็จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะว่ารถคันนี้เป็นรถอะไร แล้วก็ เฮาเฮ็ดหยังมาแน่เนาะเบิดงบประมาณเท่าใดเนาะใครสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้เนาะ
ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกันอย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝันแล้วก็คิดไปเองคิดไปไกล
กราบสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เด้อโอ้บ่ได้ถ่ายคลิปแต่โดนๆบ่ได้มาเปิดคลิปบ่ได้โดนละเกือบเดือนนะทุกคนเนาะตั้งแต่เฮาลงเพลงไปพุ่นละ อ่ะเริ่มสิทยอยมาเฮ็ดคลิปคือเก่าแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะกับเฮาติดภารกิจก็คือเฮ็ดรถไฟฟ้าเนาะสองสามคันแหละ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะคันสิถ่ายแน่จะคิดแน่มันสิบ่แล้วจักอย่างเนาะ ขณะนี้เฮาก็ยังลงคลิปเมื่อกี้นี่ก็ยังคลิปดองมาตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยเอามาลง พอให้ทุกคนบ่ลืมนะ เข้าไปฟังเพลงกันหลายเด้อทุกคน อ่ะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เบี้ยยางสถานที่ปลูกยางของเฮาเนาะทุกคนเนาะคืบหน้าฮอดไสแล้วแล้วเฮาก็สิรีวิวรถ ที่เฮาเห็นล่าสุดนี่เนาะก็คือรถ ฟีโน่เอ้ย Scoopy ของอันนั้นเนาะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะไปรีวิวอยู่สวนพุ่นแหละเดี๋ยวจะขับขี่ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ ไป
บ่ไปบ่ลูก
นี่
บ่ไปพ่อแม่บ่
แน่มีฟองมีไฟ
จอบเบิ่งอ่ะ
ไปทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราจะไปรีวิว เต็มให้ทุกคนเบิ่งอยู่พุ่นแหละให้ทุกคนเบิ่งคร่าวๆกันนะว่ามันมีหยังเนาะ ที่เห็นก็คือวัดโวลต์นะ แล้วก็ปั๊มเบรกตู้ปลาทั้งสองตู้เลย คันนี้ของอนันต์เด้อทุกคน ให้เพิ่นขี่ไปม.5เนาะ เต็มระบบคันนี้เนาะรู้สึกว่าแต่งรู้สึกว่าหลายกว่ารถเฮาอีกเนาะ ไขตู้ให้แม่ก่อนนะแม่ก็สิออกไป เฮาต้องอาดให้เพิ่นอีกบ่เนี่ย ท้าให้เพิ่นก่อนเนาะ เป็นไรทุกคนสบายดีกันบ่เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแฮง อย่าเฝ้าลืมเฮาเด้อเฮาจะกลับมาเฮ็ดอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ กลับมาทำคลิปอย่างพยายามให้มันต่อเนื่องเนาะ เพราะว่า ญาติ FC ลืมเฮาเบิดล่ะ คนละคัน ไปดูกันว่าสวนเราจะมีอะไรแปลกใหม่ แต่ที่แน่ๆก็คือมื้อนี้อีป้าไปแก่ยางมาเนาะทุกคนเนาะ ไปแก่ยางมาเพื่อปลูก ไปดู นี่ฟิลก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน อันนี้คือ ของเล่นอันนั้นนะ คันนี้บอกได้เลยแต่งยันเบาะ ความไวก็ขึ้นเด้อ อ่ะไปเจอกันอยู่สวนพวกเราทุกคนเนาะ
A few moments later.
นี่ทุกคนฮอดสวนแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งเลยเนาะ ต่อใหม่บ่อยาก แตกเลย อะไรกันเนี่ย ได้อยู่ อ๋อ ต่อน้อยๆเนาะทุกคน กับรถนี่มันต่ำเนี่ยเนาะ จ้ามันบ่เพ่ไปเลย เสียงดังฟังชัดขนาดเลย <laughs> นี่ทุกคนแปลนแลบแตบ นี่แหละสถานที่สิปลูกยางนะทุกคนเนาะ แปลนซะเหลือเกิน อ้าว ผู้เดียว
ฮะ อืม พอมึงให้ช่างตัดหมด
นี่ก็เจอกับพ่อน้ำนินเนาะ ทำคนป่าเลย บลมสกุตี้
นะครับกูกับโหน้ำมัน
<laughs> ไปก็ได้ซะ ได้มาเลยนี่ มือเกมนี่
เกม
<laughs> ไล่สาย สถานที่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เป็นเติร์ดอันนี้แม่นบอนหาเฮ็ด ถ้าทุกคนจื่อเนาะ พาไปเบิ่งยางเนาะที่เราเอามาลง จะเริ่มปลูกมื้ออื่นนี่เลยเนาะทุกคน ให้ เสียแลบปลูก ปล่อยเพิ่นมีรายได้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดนำต่างเรียนรู้ ร่วมด้วยช่วยกันนะ เราอยู่ด้วยกัน กว้างขวาง เบี้ยยางเขาทุกคนมาแล้วเนาะประมาณ600เบี้ย500-600เบี้ยได้สักนี้แหละ500-600เบี้ย พอปลูกอยู่ทุกคน พอปลูกอยู่หรอกเนาะ นี่ อ่ะน้ำนองเขาก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง น้ำกับ ต้นกล้าของ ดินใกล้เคียงเนาะทุกคนเด้ น้ำเขาก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าแดงกันนะน้ำเนาะเพราะว่าฝนตกใหม่ เพราะว่าน้ำในดินนี้ไหลลงไปนะทุกคน นี่โอ้ดำเลยเด้อสีแล้วแล้วแล้วก็ไปจับ แล้วเรียบร้อย นี่ เห็นป่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย ขี่รถไฟฟ้าขี่ก็สบายนะทุกคนเนาะพอได้มาให้มาสวน บ่เปลืองน้ำมันเนาะ มือหนึ่งคันใส่ ระยะทางบ่เกิน30กิโลเมตรเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ไปให้ไปสวนกลับมาสากไปสินะ ตอนนี้เราก็หาเพจอยู่เด้อทุกคนเด้อติดต่อมาได้เนาะใครที่อยู่ฝั่งลาว นะเดี๋ยวจะไปรีวิวเต็มให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งพร้อมว่ามันแตกหรือบ่แตกเมื่อกี้นี้ บ้านสวนเราอัปเดตประมาณนี้แหละ บ้านเราก็เหมือนเดิมนะ ที่จอดนี่แหละวีรีวิวนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมารีวิวเต็มให้เบิ่งเนาะ แป๊บนึง อ่ะทุกคนเนาะสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ มื้อนี้เราก็จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะว่ารถคันนี้เป็นรถอะไร แล้วก็ เขาเห็นยังมาแน่เนาะเบิดงบประมาณเท่าใดเนาะใครสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้เนาะเริ่มต้นเลยก็คือ แตกไหมแตกหน่อยหนึง <laughs> มาเมื่อกี้นี่ นี่ก็คือรถ Scoopy i เนาะทุกคนเนาะน่าจะปี 2015 2012หา2015น่าจะแม่น เฮาก็บ่แน่นอนเนาะ เฮาได้ซื้อคันนี้มาประมาณ 1,300 บาทนี่แหละ เพราะว่าเฮาไปซื้อมันขี่บ่ได้นะทุกคนมันขี่บ่ได้เฮาไปซื้อมาแล้วเฮามาดัดแปลงเอา มาแล้วก็เฮ็ดสีใหม่เนาะตะกี้เป็นสีเขียวเนาะคันมีหัวมันก็จะขึ้นหัวให้เบิ่งเนาะ อ่ะมาเบิ่งสเปคคร่าวๆเนาะเฮาได้เฮ็ดสีขาวเนาะทุกคน แล้วก็มอเตอร์นี่แม่น1,200 วัตต์เนาะ นี่มาเบิ่งมอเตอร์ มอเตอร์นี่แม่น1,200 วัตต์ ดิสเบรกแม่น220 มิลเนาะ ปั๊ม4 pot เหมือนเดิม อยากมีเมียงนิดนึงเนาะเพราะว่าเราเก็บเอาของเก่ามาใส่ แล้วก็ arm ก็คือกับ ซูเมเอ็กนั่นแหละเนาะแต่ว่าต่างก็คือ arm ตัวนี้มันเป็น arm ของโซนิกแล้วเราเอามาต่อเฮ็ด สไตล์เดียวกันเนาะทุกคนเนาะ ยางกับยางเบอร์120/70ขอบ12เนาะเราก็ได้ตัดหางออกนะเพราะว่าเราได้ยืด arm นี่แล้วก็นี่แบตคือ72โวลต์20แอมป์เหมือนเดิมนะทุกคน เห็นบ่ โช้คก็เป็นโช้ค YS แท้เด้อตัวนี้ YS แท้ของเว็บไอ ซื้อมา800กว่าบาท การนุ่มๆนึบๆอยู่แต่ว่ามันจากเตี้ยเนาะทุกคนเนาะ เด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดองศามัน เสลียงแฮงเนาะ แล้วก็ได้มีบังโคลนของรถไฟฟ้าเลยเด้อนี่ เอามาใส่เนาะเป็นงะของ CNC เนาะแต่บ่มีรุ่น แต่ว่าเป็น CNC แข็ง กันได้ดีเนาะบ่มีถึกขี้ตม เด้ทุกคนมอเตอร์ 1,200 เห็นบ่เนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆด้วย เบิ่งสิเลื่อนให้เบิ่ง นี่60โวลต์1,200 วัตต์เนาะ โอเค เด้แบตกับแบตธรรมดาเฮาก็ได้เฮ็ดสีเองนะทุกคน สีขาวนี่แม่นเฮาได้เฮ็ดสีเองก็คือสเปรย์กระป๋องเนาะ ประมาณ7ป๋องนี่แหละบ่ได้ใส่แลกเกอร์ซ้ำ เฮ็ดพอได้ เพราะมันบ่ขี้ร้ายคือตะกี้เนาะ กันตกกับพ่นเอง แล้วก็มาเบิ่งนี่ แล้วก็มีเบาะปาดเนาะเพราะว่าเบาะเดิมมันจะตุ้ยๆอ้วนๆมันขี้ร้ายบ่สมทรงเนาะ แล้วก็มานี่ มีวัดโวลต์ วัดโวลต์เหมือนเดิม แล้วก็สติกเกอร์มาหยอกมาแยกแล้วก็ ปั๊มเบรก มีปั๊มเบรก ที่เฮา แต่งใส่จุกๆกิ๊กๆเนาะเพราะว่าอยากให้มันเท่แหน่จักหน่อยนะ แล้วก็มีเห็ดไฟ daylight เนาะ ที่เฮ็ดให้เบิ่งไฟ daylight เป็นอะไร นี่ เฮ็ดเองได้ไฟ daylight นี่ก็เท่เฉยเท่บ่นัด มีไฟเลี้ยวพร้อมเนาะ เอ้ามันก็บ่ได้ซะ ตายแล้วบ่จัก ยันสายรุดเลยแหละ อ่ะสงสัยจะสายรุดเนาะ เดี๋ยวจังแปลงมัน สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะคลิกอันล้อนี่ก็เป็นล้อรถคลิก 110เอามาจับใส่มันได้เลยเอาเลยเนาะ แต่วันที่หายางขอบ12ใส่อยู่แม็กขอบ12แล้วก็ปลั๊กชาร์จก็อยู่นี่ทุกคน นี่ปลั๊กชาร์จเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งสเปค กล่องเบาะมันมีหยังแน่เนาะ นี่ กล่องบอกก็มีเบเกอร์เบเกอร์ก็100แอมป์เนาะทุกคนแล้วก็กล่อง EM 50 S ไว้อยู่นี่ แล้วก็แบต7ก้อนแล้วก็เฮาได้ ยิงซิลิโคนหัวแบตเนาะเพื่อบ่ให้มันช็อต แต่ก็บ่ช็อตดอก รถเฮาก็ยังบ่เห็นสิช็อตสเปคก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ GPS ได้อยู่ประมาณ80กิโลเมตร ในหน้าไม้ก็เกือบตรงได้ ก็ประมาณ 7-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเพราะว่าเฮาจูนบ่ได้แฮงเพราะมอเตอร์มันก็น้อย ก็ประมาณนี้ อ่ะก็คร่าวๆเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายแต่ก็เท่อยู่ทรงมันได้บ่ทุกคนเบิ่งสิหนังให้เบิ่ง เท่บ่ เท่บ่นั่นขี่ไปม5มีคนแนมบ่ สงสัยไฟเลี้ยวหลุด เดี๋ยวมันสิอ้อมเป็นคนเบิ่งเด้อ ทรงมันได้อะทุกคน เบรกนิ่มๆตัวตำเมื่อกี้นี่ทุกคนมาเบิ่ง ขี่มาตำแตกเลยแตกหน่อยหนึ่งเห็นปะ แต่ก็บ่มีปัญหาดอกซ้ำนี่นึง สบาย อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะสเปครถ สำหรับใครที่อยากเห็นเนาะก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ส่วนตัว ที่เอาขึ้นอยู่หน้าช่องหั่นล่ะ ทักมาได้เนาะมาร่วมกันเนาะเฮาเฮ็ดเริ่มต้นก็บ่แพงเนาะ บ่ฮอด 20,000 คันซะ 10,000 กว่าบาทเนาะหมื่นแก่ๆหน่อยนึง บอกสเปคประมาณเท่านี้เนาะทุกคนเนาะสเปคที่ทุกคนจะได้ก็คือเริ่มต้น 1,000 วัตต์ 72 โวลต์เนาะ แล้วก็กล่องก็เป็นน่าจะ EM 30 หรือ EM 50 เนาะ แล้วก็สภาพทุกคนอยากได้แบบใดเนาะยาวสั้นเราสามารถเฮ็ดให้ได้ ตามสั่งเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้เราก็สิพา ทุกคนไปเบิ่งสถานที่ ที่เราจะปลูกยางเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ตัดไม้นั่นนี่ไปแก้ไม้ซอยกันก่อนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ALUN MT เนาะ แล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เราหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้เรากำลังกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง เขาตัดไม้หน่อยนึงแล้วก็ปิดเนาะทุกคนเนาะ ไปสเปคก็ประมาณเท่านี้แหละ ย่างอ้อมมึงดู คือบ่ เท่ สเต็ปประมาณนี้ ถือใจอยู่ที่นั่น ฮะหรือว่ามันแต่งโพดบ่พอเช้าว่าของแต่ง <laughs> ก็ประมาณนี้แหล้วนะทุกคนเอาไปจอดก่อน ทรงประมาณนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกับปิดคลิปเด้อ นี่ทุกคน จากสตินไฟฟ้า สามารถตัดกกใหญ่ปานนี้ได้นะทุกคนเนาะ ยุคนี้มันต้องไฟฟ้าแล้วทุกคน สิไปใส่น้ำมันเนี่ยมันเจ็บหูเห็นยัง อันนี้จ้ะ เออ นี่จักโคตรคักเลย ยุคนี้มันต้องไฟฟ้าเท่านั้น บ่แสบหูนะทุกคนเนาะ อย่างนี้เดี๋ยวเชียงโซ่แล้ว เดี๋ยวถอยรถออกก่อนนะทุกคน นี่แหละสถานที่ที่เราจะปลูก สถานที่ที่เราจะปลูกนะมันอาจจะบ่เรียบนะทุกคนเนาะแต่ว่าเราก็ปลูกตามสภาพดินเนาะเพื่อลดต้นทุน แต่มันก็ได้อยู่ดอกเพราะว่าเราเห็นหลายบ่อนอยู่ไทยเนาะอยู่ภูอยู่ผานั่นนี่เห็นในคลิปเนาะเขาก็ยังปลูกได้ มีอยู่นี่เนาะแล้วก็อยู่พุ่นทางหลังสวนไปอีก มันก็บ่ตัดจำๆว่ะ อ้าวแล้วสิจะได้ปะนี่ ตัดตำหลัง เฮ้ย ล้ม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  บ่ยอมล้ม บ่ยอมล้ม <laughs> ฮึม ตอนตัดนี่คักอยู่ตอนเมียนหั่น
นี่ก็ง่ายอยู่กันเมียน
รถแก่ไปแล้วละ
ฮะ
ถ้ามีรถแก่รถไถน้อยนี่ยังไม่ได้ใช้งานจับ มัดเชือกรถไถน้อยแก่ไปแล้วล่ะ แก่ไว้แถวแคมนั่นนี่แหละ กกดูหน่อยเนาะ กกดูเลยป้าไว้เนาะ จังแหละ บางเถื่อเนี่ยไปเนี่ยมาตัดซ้ำ <laughs> ประมาณนี้เราทุกคนเนาะ สถานที่
ไปหมด
กำลังย่อโอ้
เสียเลย
ได้จากต้น
แล้ว
แล้วซะ ซื้อแบตมาเพิ่ม ขายแต่แบตเขาก็ขายอยู่
จบ
ประมาณจากต้นมึงตัดได้ สากเต็มเลยบ่ จากต้น
หาหกต้นนะ
หา
หาหกต้นใหญ่
ต้นมันใหญ่นะ ก็ยากกับบริเซียน้ำมัน
มือจะเล็ก
สากว่าอะไรก็ตัดอีก มันบ่แม่นงานเร่งเนาะทุกคนเนาะ สำนี้ก็ได้อยู่แล้วเนาะมึงกะว่าได้จากต้นนี่ เอามา600แล้วเบิดบ่
500-600นี่ปะ มองนี่แหละสมเด็จย่างเราเอามา
500 ก็พอดีเบิด ก็พอดี
น่าจะได้
ได้บ่ทุกคนเนื้อที่ประมาณตอนนี้
เพราะอะไรอยากเห็ดทีเด้
อยู่ว่าเขาเหยียบนี่ประมาณเกือบ2 เฮกตาร์พุ่น
2 คูณ 4 คูณ 2 เมตร 50
สิปลูกฮะ ให้มันกว้าง
5 เมตร 50
ให้มันกว้างแต่ว่าให้มันเรียงไปแคบๆ
แนมมา4แนมมาแต่พวง4เมตร เปิดไปนั่นนี่หันที่จะ2 เมตร 50นะ
อ่ะปลูกประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นมาเริ่มปลูกเราจะไปถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเนาะเป็นคลิปปลูกยางโดยเฉพาะเลยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ให้ได้ไปสากแวดบ่
ทางจากแมททางคนเขา
เอาสากคนพร้อม
ไม่ใช่
จนจิบ่จักจื้อสภาพแล้วทุกคนเนาะ อ่ะทุกคน
ก็มุมนี่เด้
สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบไปเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง ALUN MT เนาะ อ่ะพอแล้ว เจอกันคลิปหน้า คลิปอื่นมื้ออื่นไป